องค์กรจะทำ Talent เนี่ย
ครับ
องค์กรจะทำ Talent เพื่ออะไร
ครับ
ใช่ไหมครับการทำ Talent ส่วนใหญ่เราพูดถึงงานในอนาคตเพราะนั้น
ครับ
มันคือการสร้าง Future Leader แหละนะครับแต่ว่าสร้าง
ครับ
Future Leader ไปทำอะไรเนี่ยองค์กรต้องชัดก่อน
พี่วสันต์ครับจากที่เรารู้แล้วว่า Talent คืออะไรนะครับเห็นความสำคัญแล้วนะครับเรารู้แล้วว่าเวลาเราจะเลือก Talent เนี่ยเราเลือกจาก 3 อย่างหรือ 3 สิ่งแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยอยากให้พี่วสันต์ sharing หรือถึง process ของการเฟ้นหา Talent ในองค์กรนะครับว่าเราจะมี process ยังไงบ้างครับ
ได้นะครับกลับมาจุดเดิมก่อนเลยนะครับว่าองค์กรจะทำ Talent เนี่ย
ครับ
องค์กรจะทำ Talent เพื่ออะไร
ครับ
ใช่ไหมครับการทำ Talent ส่วนใหญ่เราพูดถึงงานในอนาคตเพราะนั้น
ครับ
มันคือการสร้าง Future Leader แหละนะครับแต่ว่าสร้าง
ครับ
Future Leader ไปทำอะไรเนี่ย
ครับ
องค์กรต้องชัดก่อนเพราะนั้นเนี่ยขอให้กลับมาว่าอันที่หนึ่งเลยทุกๆ ครั้งไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้เคลียร์เรื่อง business direction นะครับว่ามันคืออะไรแน่
ครับ ครับ
พอเราเคลียร์เรื่อง business direction แล้วเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเรามีหน้าที่ที่ต้องมาวาง pipeline แล้ว
ครับ
มาดูว่าโปรไฟล์นี้ คือโปรไฟล์ที่เราจะตอบโจทย์เรื่อง business direction
ครับ
เพราะนั้น ถ้าเรามีโปรไฟล์อย่างนี้ แล้วเราต้องมีจำนวนสักเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เราก็เตรียมเลยนะครับอันนี้step ที่ 2 คือเราทำเรื่อง pipeline ภาษา HR เราเรียกว่า
ครับ
pipeline planning
ครับ
นะครับพอเราได้ pipeline เรียบร้อยแล้ว เราได้โปรไฟล์ที่ชัดแล้ว คราวนี้เข้าสู่กระบวนการบริหารคนแล้ว
ครับ
นะครับ เขียน job profile ให้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็น knowledge ต้องมีอะไร ประสบการณ์ต้องมีอะไรต้องสร้างอย่างไรนะครับ competency ต้องเป็นยังไง แล้วก็ attribute ต้องเป็นยังไงทำ job profile ให้เคลียร์นะครับ
ครับ
แล้วเริ่ม selection selection ก็จะมาจากคนในหรือคนนอกก็ได้นะครับ เราได้ทั้งคู่ อย่าลืมคนใน ผมพยายามจะพูดเสมอว่าคนในมี
ครับ
value เขาทำงานกับองค์กรมาเขาต้องมีดีอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราเลือกคนในเป็นอันดับแรก แล้วก็เติมคนนอกเข้ามาเพื่อให้มันเติมเต็ม พอเราได้คน select มาเรียบร้อยแล้ว เราต้องมีกระบวนการ on board นะครับ on board เขาเพราะว่าแน่นอนอ่ะถึงแม้เขาจะเป็นคนในเนี่ยแต่เขากำลังจะไปทำงานอนาคตเนี่ยเราจำเป็นต้องวาง
อืม ครับ
journey ของเขาก็ on board เขานะครับมันมีกระบวนการอยู่วันหลังเราค่อยคุยกันเรื่อง onboarding program นะครับพอเราทำ
ครับ
on board เรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเราจะวางเรื่อง PMS ใหม่ ของ Talent อย่างไรเข้าสู่กระบวนการ
อา ครับ
performance management เฉพาะกลุ่มที่เป็น Talent
ครับ
ว่าเราจะดีไซน์ยังไงนะครับและหลังจากนั้นเราเข้าสู่กระบวนการ grooming นะครับกระบวนการพัฒนาเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นกระบวนการบริหารจัดการเรื่องคนนะตั้งแต่ select จนทั้ง
ครับ ครับ
groom เขา
ครับ
พอเรา groom เขาตรงนี้ได้แล้ว คราวนี้เราต้องบริหารจัดการต่ออย่างไร มันก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะ
ครับ
keep motivation เขาอย่างไร ให้เขายังรู้สึกว่าเฮ้ยเขายังสนุกแล้วก็ไปต่อองค์กร
ครับ ครับยังรู้สึกได้ทำงานที่ challenge อยู่
ถูกต้องนะครับ
ครับ
แล้วก็วาง career เขาต่อไปว่าจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
ถ้าไม่ใช่ career อาจจะวาง successor planning ให้เขาก็ได้
ครับ
ว่าเขาจะขึ้นเป็นผู้บริหารเบอร์ไหนเบอร์ไหนอย่างไร
ครับ
step ตรงนี้มันก็จะต้องมาต่อนะครับ
ครับ
ด้วย process ตรงนี้ครับ มันจะต้องมีขบวนการเราเรียกว่า talent management system
ครับ
ครอบทั้งหมดนะครับมันอันนี้คือ
อ๋อครับครับ
frame ถ้าองค์กรอยากจะทำเรื่อง talent management เนี่ยต้องทำประมาณนี้ครับ
ครับโอเคนี่ก็จะเป็น ภาพรวมทั้งหมดนะครับนะที่จะเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่เริ่มจากสังเกตว่าสิ่งที่พี่วสันต์ย้ำหลาย
ใช่ ครับ
ๆ ครั้งก็คือ business direction
ถูกต้อง
นะครับนะเพราะว่าตัวนี้มันเหมือนกับว่าวันนี้ผู้นำองค์กรจะพาเราไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตไปหาดใหญ่ไปขอนแก่นเนี่ยพอ business direction ชัดเนี่ยหลาย ๆ อย่างมันก็ flow ได้อย่าง
ใช่
ไหลลื่นได้อย่างดีนะครับนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ